สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้แม่นันก็อยู่ในสวนตามปกติคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งสวนคือเก่า มื้อนี้กับแม่นันกะพ่อบ้านเพิ่นก็มาทำงานเนาะจ้ะ มาทำงานมาตัดแต่ง กิ่งต้น สละอินโด ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เห็นอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ มันไม่ใช่ต้น ละกำเด้อจ้ะเด้อไม่ใช่ต้นละกำจ้ะมันคือต้นสละอินโดจ้าเพื่อนๆทุกคน แต่งกิ่งเนาะจ้ะแต่งกิ่งออกตัดแต่งกิ่งลูกเล็กเด็กแดงมันออกเนาะจ้ะเนาะ ต้นเขาจะคล้ายกับต้นละกำเนาะจ้ะเนาะบางคนอาจสิบ่รู้ ผลก็เหมือนต้นละกำเนาะจ้ะผลของเขาก็เหมือนต้นละกำลูกละกำเหมือนกัน เพิ่นใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นหนามเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นหนามค่ะเพื่อนๆมันเป็นหนามมันเขาก็ต้อง ใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อย คันถ้าบ่ใช้เครื่องทุ่นแรงมันก็สิหนามมันสิแทงมือเอาเนาะพี่น้องหนามปักแล้วฝังแล้วปวดมากถ้าหนามสละอินโดนี่ ถ้าได้ฝังได้ปักผู้ใดแล้วเนาะจ้ะเนาะจะมีพิษมากทำให้เราปวดมากเนาะ ตัดแต่งกิ่งมันออกเนาะจ้ะบัดนี้ กิ่งของมันนี่ก็สิบ่ทิ้งแบบนี้เด้ตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยก็สิเก็บ เอาไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ทำลายเนาะจ้ะเผาไฟเนาะ ถ้าไว้แบบนี้คือเป็นอันตรายต่อตัวเราเองอะไรเฮาสิมาย่างสะดุดย่างเหยียบย่างหยังเนาะพี่น้องปัก ทะลุรองเท้าบูทเลยแหละ ปลูกที่น้อยหนึ่งเพื่อตัดเนาะจ้ะเนาะบางคนอาจจะว่าเอ้ยทำไมปลูกถี่จัง ปลูกที่อยู่จ้ะปลูกที่อยู่เพราะว่า มันสิมีต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย ถ้าตัวไหนเป็นต้นตัวเมียเขาก็เขาเอาไว้เนาะถ้าต้นตัวผู้เขาเพื่อเขาปลูกเพื่อตัดทิ้งเนาะจ้ะเนาะ ปลูกเพื่อตัดทิ้ง เป็นต้นตัวเมียจะเก็บไว้ เป็นต้นตัวผู้ก็จะ ตัดออกบ่นี่มันก็สิห่างเนาะจ้ะมันก็สิเป็นว่าพอดีช่องว่างระหว่าง จะพอดีเนาะจ้ะเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จัก ต้นละไม่ใช่ต้นละกำเนาะ ต้นสละอินโดเนาะจ้ะเนาะแค่นี้เนาะ คลิปนี้แม่นั้นก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีจ้า